นาข้าวของทรัพย์นาคีค่ะ ฉีดตรงไหนเขียวตรงนั้นนะคะ ฉีดตรงไหนแตกกอตรงนั้นค่ะ ที่พิกัดอำเภอเสนาอยุธยานั่นเองค่ะ ของเราที่ใช้ทรัพย์นาคีเขียวชอุ่มพุ่มไสวนะคะ ส่วนห่างไกลไปนู่นนะคะ ก็สู้เราไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่หว่านใกล้เคียงกันนั่นเองใช้โดรนฉีดนะคะ มาพร้อมทีมงานค่ะ นี่ฝั่งนี้ด้วย โอ้โห สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ นี่เลย ผลิตผลของผลิตภัณฑ์นั่นเอง โอ้โห สวยงามนะคะ ขึ้นเสมอกันมากนะคะ ขึ้นสม่ำเสมอกันมากนะคะ ไม่มีช่องไหนหรือว่าตรงกระหย่อมไหนที่ไม่ขึ้นเลยนะคะ หรือว่าปลายนาหัวนาเสมอกันหมดนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
การฉีดพ่นด้วยโดรนคำนวณจากการบินในแต่ละรอบนะคะ ว่าได้ทั้งหมดกี่ไร่ คูณด้วยอัตราการใช้ต่อไร่ได้เลย โดยไม่ต้องกังวลว่าต้องใช้น้ำกี่ลิตรนะคะ ผสมเสร็จบินวนไปจ้า